ค่ะตอนนี้เรามาถึงคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ คลิปสุดท้ายนี้เดี๋ยวเราจะจัดฉากของการนำเสนอนะคะกำไลเหล่านี้ลงบนโต๊ะซึ่งมีวัตถุที่คล้ายๆผ้าสีแดงนะคะรองอยู่นะคะเพราะนั้นเราจะเข้าไปสู่โหมด Layout ค่ะเพื่อจะ ทำพื้นมันก่อนนะคะ ก็กด Shift A ค่ะ แล้วก็เอา Plane มา1อัน กด S นะคะแล้วก็ดึงให้ใหญ่ขึ้นนะคะ กด 1 เข้าสู่ ด้านหน้านะคะเราจะเห็นได้ว่าวัตถุเนี่ย มันจมอยู่นะคะเราก็ขยับมันขึ้นมาค่ะ เลือกนะคะ ขอโทษค่ะเลือกทีละอันนะคะ Shift แล้วก็เลือกทีละอัน นะคะกด G แปลว่า move นะคะกด Z move ในแนวแกน Z แล้วดึงขึ้นค่ะให้มันวางอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็กด GX นะคะ move อยู่ตรงกลาง ตอนนี้เราจะลองจัด position ของกำไลนะคะซึ่งดิฉันอาจจะไม่บรรยายนะคะมันจะมีแค่การ rotate แล้วก็ move เท่านั้นเองนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมลองจัด วัตถุตำแหน่งของกำไลของท่านนะคะของแบบฝึกหัดของท่านดูนะคะเลือกทีละอันแล้วลองเริ่มทำดูนะคะ
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile.
ตอนนี้เราก็ได้จัด นะคะ ตำแหน่งของกำไลทั้งหมดที่เรามีแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะให้ ค่า shading ค่าสีและ material ของผ้าปูข้างล่างนะคะให้เราเข้าไปที่ หน้าจอเมนู shading เหมือนเดิมนะคะ เลือกที่ ผ้าปูด้านล่างนะคะกำหนดวัตถุโดยกด New นะคะ เราจะให้เป็นผ้าปูโต๊ะสีแดงนะกด Base Color เป็นสีแดง สีแดงเข้มนะคะสีแดงเข้ม ตอนนี้เราจะให้มันมีลักษณะลวงตาว่าเป็นผ้านะคะ เป็นผ้าปูนะคะ ให้เรา เหมือนต้องใส่ texture ลวงตาของแสงเงานะคะ เราก็กด Shift A แล้วเราเลือก texture มา 1 อันนะคะ ซึ่งเราต้องทดสอบก่อนนะคะว่า texture นี้มันจะลวงตาให้ดูเหมือนเป็นลักษณะย่นของผ้าได้หรือไม่นะคะ กด texture แล้วก็ดิฉันเคยใช้คือ จริงๆมันใช้ได้หลายอันนะคะ มันใช้ได้หลายอันมากเลย ดิฉันลองใช้ noise นะคะ ใช้ noise ก็ลวงตาได้เหมือนกัน โดยลวงตาให้เห็นถึงความสูงของสูงต่ำ ของผิวนะคะ ก็คือผ้านั่นเองนะคะ ให้เราลองกดเลือกที่ noise texture นะคะ แล้วกด Ctrl Shift คลิกซ้ายนะคะ เราจะเห็นลักษณะของผิวที่เป็นขาวดำนะคะ ผิวขาวดำของ ตัว texture noise นะคะ ให้เราปรับค่าให้ได้ลักษณะที่คล้ายกับเงาของผ้านะคะ ลองแก้สเกลดูนะคะ ถ้าเลือกตรง distortion เนี่ยค่ะ การบิดเบี้ยวเนี่ยจะคล้ายๆนะคะ โดยอาจจะต้องใช้สเกลให้มันหยาบนิดนึงนะคะ Detail นะคะ มีความหยาบ มันจะเกิดเงาที่ลวงตาได้นะคะ ทีนี้ ลองปรับดูเรื่อยๆนะคะ ปรับให้มันได้อย่างที่เราต้องการ ให้ได้เงาเหมือนที่เราต้องการนะคะ สมมติว่าใกล้เคียงตรงนี้แล้วนะคะ ใกล้เคียงตรงนี้แล้ว นะคะ แล้วเราก็นะคะ ให้เอา Shift A นะคะ ให้เอา Vector Bump เมื่อกี้นี้ที่เราใช้ไปแล้วรอบหนึ่งมานะคะ แล้วเรา เปลี่ยน Vector เนี่ยให้มาต่อที่ความสูงของ bump ความสูงของ ความนูนนะคะ คือเราจะลวงตาให้ผ้าเนี่ยมันมีความนูนสูงต่ำนะคะ แล้วเราก็เอา noodle ข้างบนนี้ออกนะคะ แล้วเราต่อนะคะ ต่อ normal ไปที่ normal ของ principal BSDF คือ normal คืออะไร คือการลวงตาด้วยแสงเงานะคะ แล้วต่อ BSDF เข้าที่ surface เหมือนเดิมค่ะ มันจะคำนวณสักครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมีรายละเอียด สูงนะคะ ทีนี้เราจะเห็นมันเป็นสีชมพูนะคะ <laughs> ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่า มันจะไม่แสดงผลใน ภาพ Material Preview นะคะ เพราะว่ามันมีความซับซ้อนของการใช้ normal map เพราะนั้นมันจะแสดงผลที่ render นะคะ ที่ render ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ เราจะเห็นผ้าเราเนี่ยดูค่อนข้างไม่เหมือนผ้าเลยนะคะ เหมือนพลาสติกเพราะอะไรคะ เพราะว่ามันมีความเงาถูกไหมคะ เพราะนั้นเราต้องแก้ไขตรงเรื่องของ roughness เรื่องของ specular และ roughness นะคะ เราก็ให้มันด้านออกมานิดนึงนะคะ ให้มันมีความด้านนะคะ แล้วก็ อาจจะมีการสะท้อนแสงมากขึ้นนะคะ สีก็อาจจะให้มัน ออกไปในแนวส้มนิดนึงนะคะ สว่างนิดนึง ตอนนี้ความที่มันจะดูดีหรือไม่ดูดีเนี่ย มันอยู่ที่การตั้งกล้อง ตั้งแสงด้วยนะคะ คือถ้าแสงน้อยเนี่ยก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะนั้นเราต้องตั้งแสง ทีนี้วิธีการตั้งแสงง่ายๆก็คือเพิ่มแสงอันนี้ค่ะ ปรับให้ได้อย่างที่เราต้องการนะคะ ถ้าเกิดพอเราใช้โหมด render แล้วมันจะใช้เวลา render ค่ะ มันก็จะเสียเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้จะให้สว่างขึ้นง่ายๆมากเลยค่ะ Shift D Copy ไฟให้มันมากขึ้นค่ะ มันจะสว่างขึ้น มันอาจจะต้องกำหนดแสงของไฟด้วยนะคะ เราก็เลือกที่ตรงดวงไฟนะคะ แล้วก็เลือกทางขวานะคะ ที่อันที่สองก่อนสุดท้ายนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนสีของไฟได้นะคะ จะให้ออกเหลืองออกฟ้าอะไรก็เปลี่ยนได้นะคะ ที่มันแตกๆนี้คือมัน render อยู่นะคะ นี่แหละค่ะก็เป็น ตัวอย่างขั้นพื้นฐานนะคะของการ เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ shading นะคะการที่เราให้ค่าต่างๆของวัตถุไม่ว่าจะเป็นแสงสีแล้วก็ texture ต่างๆของวัตถุนะคะซึ่งถ้าเราได้ผลดังที่เราต้องการแล้วนะคะเราสามารถที่จะ render ภาพนะคะด้วยการคลิก ตรงคำว่า render ข้างบนนี้นะคะแล้วก็ คลิก render image นะคะมันก็จะเริ่ม render ให้เรานะตามที่เราต้องการนำไปใช้ได้แต่ต้องตั้งค่า render ซึ่งจะเรียนรู้กันต่อไปนะคะดิฉันก็จะขอแสดงผลที่เคย render มาแล้วอันนี้นะคะก็คือ ผลสุดท้ายของการ สร้าง model ของกำไลซึ่งเป็นตัวอย่างของการแสดง การใช้คำสั่งในโหมด ของ Shading นะคะก็หวังว่า ท่านที่ชมอยู่นะคะก็คงจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะและเราคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ